คุณจะสุขุมขึ้นแน่วแน่ขึ้นคุณจะแก้ไขปัญหาได้อย่างชาญฉลาดทุกครั้งที่คุณเจออุปสรรคต่างๆคุณจะสามารถที่ผ่านมันไปได้อย่างง่ายได้ มีแฟนเพจทักมาถามผมเขาเป็นคนที่สมาธิสั้นทำอะไรจดจ่อได้ไม่นานลงมือทำอะไรทำได้แค่ประเดี๋ยวประดาวก็เลิกทำแล้วมันทำให้เขาออกห่างจากความสำเร็จมันทำให้ชีวิตเขาไม่ก้าวหน้าการที่เขาสมาธิสั้นมันทำให้เขาจดจ่ออะไรได้ไม่เต็มที่ทำให้เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ครึ่งครึ่งกลางๆหรือต่อให้เขาเรียนรู้หาความรู้ต่างๆเพิ่มเติมเขาไม่สามารถจดจำและเอามาลงมือทำได้หมดสิ่งแรกที่ผมแนะนำเขาไปคือการต้องทำสมาธิสิ่งนี้สำคัญมากๆเลยบางคนอาจจะมองว่ามันดูทางการต้องสมาธิด้วยเหรอจริงการทำสมาธิเราไม่ได้ทำแบบทั้งวันไม่ได้นั่งสมาธิแบบทั้งวันทั้งคืนเราทำแค่วันละสิบห้านาทีแค่นั้นเองเช้าสักสิบห้านาทีก่อนนอนสักสิบห้านาทีการที่เรานั่งสมาธิเป็นการที่ทำให้เราได้รู้ตัวเองทำให้เรารู้ว่าในตอนนี้เรากำลังนั่งสมาธิอยู่ต่อให้มีความคิดเข้ามาในหัวทำให้เราจดจ่อกับสิ่งที่เราทำได้นานๆและพอคุณทำเรื่อยๆทำต่อเนื่องทำจนเป็นนิสัยชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นคุณจะเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในตัวเองคุณจะสุขุมขึ้นแน่วแน่ขึ้นนิ่งขึ้นคุณจะแก้ไขปัญหาได้อย่างชาญฉลาดทุกครั้งที่คุณมีปัญหาต่างๆเข้ามาคุณจะหาวิธีแก้ไขได้ทุกครั้งที่คุณเจออุปสรรคต่างๆคุณจะสามารถที่ผ่านมันไปได้อย่างง่ายได้เพราะฉะนั้นสรุปทั้งหมดทั้งมวลเลยไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่สมาธิถ้าคุณมีสมาธิที่ดีคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสม่ำเสมอทำต่อเนื่องลงมือทำย้ำๆซ้ำๆสักวันคุณจะสำเร็จได้อย่างง่ายดายครับ